เด็กหญิง นิยาย
บุตรสาวตัวร้ายในนิยายนั้นเป็นยาก บทที่ 36 ทางด้านหานเฟิงอี้ยังคงทำตัวตามปกติ สิ่งเดียวที่ได้ยินมาคือ หลายคนเล่าว่าพวกเขาเห็นความเศร้าเสียใจของนางเสมอ แม้ว่านางจะพยายามทำตัวให้ยุ่งกับงานตลอดเวลา หานห้าวเฟิงเองก็ส่งบุตรสาวไปช่วยงานกิจการจื่อเถิงหลัวและจีฮาวาภายใต้การดูแลของสี่เย่ ภายนอกนางอาจดูวุ่นวายกับการทำงาน แต่บางคนได้เห็นว่าช่วงเวลาที่ว่างนางยังคงแอบร้องไห้ เรื่องเล่านี้ทำให้ชื่อเสียงที่เคยเสียหายไปก่อนหน้านี้ได้รับการฟื้นฟูขึ้นมาด้วยความสงสาร เดิมทีหลังจากเกิดเรื่องผู้คนยังแบ่งออกเป็นสองฝ่าย ฝ่ายหนึ่งมองว่าการที่ติงเกาเล่อเลือกจะทำแบบนี้ เพราะว่าเขาไม่สามารถทนพฤติกรรมที่ผ่านมาของหานเฟิงอี้ได้ แต่อีกส่วนก็มองว่าหานเฟิงอี้มีสิทธิ์จะหึงหวงคู่หมั้นของตน ติงเกาเล่อทำเกินกว่าเหตุ อีกทั้งเขายังให้ความสำคัญแก่สตรีอื่นมากเกินไป เวลานี้คนที่เคยเข้าข้างติงเกาเล่ออาจเปลี่ยนใจ ไม่ว่าอย่างไรหานเฟิงอี้ก็เคยรักติงเกาเล่อมาก การตัดสินใจครั้งนี้ย่อมทำลายจิตใจของนางอยู่แล้ว หากไม่สุดทนจริง จะมีสตรีคนใดอยากทำลายการมั่นหมายของตน ข่าวลือวนเวียนอยู่รอบตัวพวกเขา แต่โชคดีที่เรื่องคราวนั้นไม่มีใครกล่าวถึงท่านหญิงเลี่ยงหลงมากนัก อาจเป็นเพราะการตักเตือนครั้งก่อนทำให้เจ้าหนุ่มแซ่ฉีนั่นรู้ตัวว่าไม่ควรเอาบุตรสาวของเขาเข้าไปเกี่ยวข้องด้วย เมื่อเรื่องถูกผลักออกไปไกลตัว ท่านอ๋องก็สบายใจมากขึ้นทว่าความสบายใจนี้กลับนำเรื่องคาดไม่ถึงมาให้เขา ยิ่งหลังจากวันที่ติงเกาเล่อเดินทางออกจากเมืองหลวง คนที่เขาเคยวางเอาไว้ให้ดูแลก็หละหลวมโดยไม่รู้ตัว ติงเกาเล่อออกเดินทางไปหลายวันแล้ว ทุกอย่างก็ดูเป็นปกติ โดยเฉพาะหนิงเลี่ยงหลงที่ดูเหมือนไม่รู้เรื่องอะไรมากนัก เมื่อไม่มีใครก่อปัญหาได้อีก ท่านอ๋องก็ตัดสินใจให้บุตรสาวออกจากตำหนักอ๋องได้ เพียงแต่ไม่นึกว่าหลังจากที่ออกจากตำหนักได้เพียง2 วันเท่านั้น ในเช้าวันหนึ่ง หนิงเลี่ยงหลงก็ก่อเรื่อง ท่านอ๋องเพคะ ท่านอ๋อง เสียงเรียกดังขึ้น ขณะที่จิ้นอ๋องนั่งอยู่ที่โต๊ะอาหารเช้า กับพระชายาที่รอบุตรสาวมากินอาหารร่วมกัน บ่าวรับใช้ที่รับหน้าที่ออกไปตามหนิงเลี่ยงหลง ที่วันนี้มาช้ากว่าปกติ เสียงตื่นตระหนกของอีกฝ่ายทำให้หนิงเฉินเหลือบมองพระชายา ฝ่ายนั้นเข้ามาด้วยใบหน้าซีดเซียว ในมือถือกระดาษแผ่นหนึ่งเอาไว้แล้วยื่นให้ บ่าวไปที่เรือนท่านหญิง แต่ไม่พบท่านหญิงเพคะ มีเพียงกระดาษแผ่นนี้วางเอาไว้ บ่าวยังไม่ได้เปิดอ่านเพคะ แล้วของใช้บางส่วนของท่านหญิงก็หายไปด้วยเพคะ แม้นางจะรายงานแบบนั้น แต่ในใจย่อมรู้แล้วว่าในกระดาษเขียนอะไรไว้ ท่านอ๋องรับกระดาษแผ่นนั้นมาอ่าน ในใจไม่อยากเชื่อว่าบุตรสาวจะทำอะไรเช่นที่คาดเอาไว้ทว่าเนื้อหาภายในกลับตรงกันข้ามกับความปรารถนาของเขา ลายมือเป็นระเบียบเรียบร้อยสวยงาม หากท่านพ่อได้พบจดหมายฉบับนี้ อาจเป็นยามเช้า ลูกเดินทางออกจากเมืองหลวงไปแล้ว ขออภัย หากลูกทำให้ท่านพ่อกับท่านแม่ผิดหวัง การเดินทางครั้งนี้ เพื่อให้แน่ใจว่าคุณชายติงคิดเช่นเดียวกับลูกหรือไม่ หากว่าเราต่างคิดเหมือนกัน ลูกหวังว่าพระองค์จะสนับสนุนความสุขชั่วชีวิตของลูก และถ้าคุณชายติงไม่ได้รักลูก อย่างที่ลูกมีใจต่อเขา ลูกจะกลับมาเพื่อยอมรับชะตากรรมของตน มือที่จับกระดาษสั่นเทา หัวใจของท่านอ๋องละไม้ถูกบีบรัดแน่น คิดไม่ถึงว่าบุตรสาวที่เขาเลี้ยงดูมาอย่างดี จะตัดสินใจหนีตามบุรุษไป ท่าทีสงบเสงี่ยมหลายวันมานี้ เพียงเพื่อให้เขาตายใจ ไม่รู้ว่านางหนีหายไปตั้งแต่เมื่อใด ป่านนี้จะออกนอกเมืองหลวงไปไกลแค่ไหนแล้วถังลี่หลินได้อ่านเนื้อความในจดหมายเช่นกัน ใบหน้างดงามก็ซีดเผือด แม้นางไม่ปรารถนาให้บุตรสาวเป็นพระชายาของเหยียนหลัวอ๋องผู้นั้นก็จริง แต่ไม่ได้หมายความว่าการที่บุตรสาวหนีออกจากตำหนักอ๋องตามบุรุษไปจะเป็นสิ่งที่นางปรารถนา ชั่วครู่หัวใจของนางเต้นแรง ร่างกายก็สวนเซคล้ายจะล้มลงจิ้นอ๋องได้ยินเสียงร้องของบ่าวรับใช้ เขาหันไปคว้าตัวพระชายาได้ทัน ท่วงทีก่อนที่ร่างนั้นจะล้มลงกับพื้น นางเงยหน้ามองสวามี มือที่จับเอาไว้เย็นเฉียบ อยากพูดแต่กลับไม่มีแรงจะเอ่ย เขาเองก็มีร่องรอยกังวลในแววตา ก่อนหันไปสั่งสาวใช้ ตามหมอมา แล้วอย่าพูดเรื่องนี้ออกไปเด็ดขาด ถ้าข้ารู้ว่าใครพูดออกไป อย่าได้หวังว่าจะเก็บชีวิตของพวกเจ้าไว้ได้ เมื่อสั่งงานแล้วเขาก็ประคองชายาให้นั่งลง บีบมือบีบแขนให้นางคลายความกังวล ไม่มีใครพูดอะไร จนกระทั่งหมอเข้ามา เขารู้เพียงพระชายาเหมือนจะเป็นลม หลังจากที่ให้ยาแล้วก็จากไป ในห้องส่วนตัวมีเพียงสองสามีภรรยาอยู่ด้วยกัน ถังลี่หลินกุมมือสวามีเอาไว้แน่น สีหน้าที่ดีขึ้นเพียงเล็กน้อย ยังแสดงความตื่นตระหนกออกมา แม้ชั่วขณะนางก็ยังหวังให้เรื่องทั้งหมดเป็นเพียงความฝัน แต่เมื่อมองใบหน้าของสวามี นางก็ไม่กล้ายอมรับว่าทั้งหมดคือเรื่องจริง หนิงเลี่ยงหลงหนีออกจากตำหนักเพื่อไปตามหาคุณชายติง ส่งคนไปตามหาลูกนะเพคะ หนทางข้างหน้าอันตราย ไม่รู้ว่านางไปกับสาวใช้เพียงลำพัง จะเอาตัวรอดอย่างไร เหนือสิ่งอื่นใดคือความปลอดภัยของบุตรสาว อีกทั้งหากมีคนรู้เรื่องนี้ ชื่อเสียงของลูกคง ข้ารู้ ข้าจะรีบส่งคนออกไปตามหานาง ส่วนเรื่องที่คนข้างนอกจะรู้นั้น ระหว่างนี้ก็ให้บอกไปว่านางไม่สบายเท่านั้นก็พอ อย่ากังวล ข้าจะตามหาลูกให้เจอ นางจะไม่เป็นอะไร ไม่ว่าจิ้นอ๋องจะโกรธแค่ไหน หนิงเลี่ยงหลงก็เป็นบุตรสาวคนเดียวของเขา เขาไม่ยอมปล่อยให้นางเป็นอะไรไปแน่ ถังลี่หลินพยักหน้าก่อนหลับตาลง นางไม่ทันได้เห็นความเจ็บปวดในดวงตาของสวามี หนิงเลี่ยงหลงก่อเรื่องแล้วพะยะค่ะ เสียงผู้ติดตามกล่าวรายงานให้คนที่กำลังอ่านหนังสือฟัง หวงหาวหรานเงยหน้าขึ้นมองคนที่ยืนอยู่เบื้องหน้า ดวงตาไร้อารมณ์ของเขาไม่มีร่องรอยอื่นใด ก่อนหน้านี้เพราะรู้ว่าทางแคว้นหนิงจะให้หนิงเลี่ยงหลงเป็นคู่แต่งงานของเขา จึงต้องส่งคนไปคอยจับตาดู ยิ่งได้ค้นพบเรื่องความสัมพันธ์ ทั้งข่าวลือและเรื่องจริงมากมายที่ได้รู้ ในใจของเขาไม่คิดจะรับสตรีคนนั้นเป็นพระชายาอยู่แล้ว แต่ก็ยังให้คนคอยติดตามเรื่องราว เพราะมีบางคนสนใจเรื่องนี้ นางทำอะไร คนของเราติดตามอยู่ด้านนอกตำหนักอ๋อง ตอนกลางดึกเมื่อคืน นางหนีออกจากตำหนักอ๋องไปที่ประตูเมืองกับสาวใช้พะยะค่ะ เช้านี้มีหมอเข้าไปด้านใน เหมือนว่าพระชายาจะประชวร คงเพราะเพิ่งรู้ว่าบุตรสาวหนีออกจากตำหนักไปแล้ว เขาเอ่ยด้วยน้ำเสียงเย้ยหยัน สตรีชั้นสูงออกจากบ้านกับสาวใช้เพียงลำพัง ต่อให้กลับมาอย่างปลอดภัย ผู้คนก็จะมองอย่างดูถูก เจ้าคิดว่านางไปไหน ถึงต้องแอบออกไปเอง หวงห่าวหรานคาดเดาบางอย่างได้ มุมปากผู้ติดตามยกขึ้น ถ้าดูจากทิศทางที่นางไป กระหม่อมคิดว่านางคงไปพบติงเกาเล่อพะยะค่ะ ชายหนุ่มก้มลงมองเนื้อหาในหนังสือที่เขาอ่าน เมื่อวันก่อนคณะราชทูตกลับมา เสด็จพี่คงตอบมาแล้ว สารน่าจะตอบแบบแบ่งรับแบ่งสู้ ถึงอย่างไรฮ่องเต้แคว้นหนิงก็ต้องเตรียมคนเอาไว้รอ แต่คนที่ควรจะเก็บตัวรอกลับวิ่งไปหาบุรุษอื่น น้ำเสียงของเขาเย่อหยิ่งและเย็นชา อันที่จริงไม่ใช่ว่าเขาไม่เคยพบคนแบบนี้มาก่อน บุตรสาวขุนนางหลายคนในแคว้นต้าหวง ต่างหวาดกลัวว่าบิดาจะจับพวกนางแต่งงานกับเขา บางก็กลัวว่าพี่ชายของเขาจะพระราชทานสมรส บางคนก็ชิงออกเรือนทันทีที่ได้ยินข่าวลือ บางคนก็จงใจทำทุกอย่างเพื่อไม่ต้องแต่งกับเขา เขาชินชากับสตรีเหล่านั้น แต่สิ่งที่ท่านหญิงเลี่ยงหลงทำนั้นต่างออกไป การอภิเษกสมรสของเขากับนางไม่ใช่แค่เรื่องของอำนาจ แต่เป็นความมั่นคงระหว่างแคว้น สิ่งที่สามารถกำหนดเส้นทางในอนาคต ว่าแคว้นหนิงจะรอดพ้นจากสงครามได้นานแค่ไหน การเกี่ยวดองกับแคว้นต้าหวง ไม่เพียงทำให้พวกเขาปลอดภัยจากแคว้นต้าหวงเท่านั้น แต่ยังปลอดภัยจากการรุกรานของแคว้นอื่นรอบข้างด้วย ด้วยเหตุผลเพียงแค่นี้ ในฐานะเชื้อพระวงศ์คนหนึ่งที่ควรทำเพื่อแคว้นหนิง หนิงเลี่ยงหลงกลับเลือกที่จะทำตามความต้องการของตนเองมากกว่า หากสตรีคนนี้เป็นคนธรรมดา ก็ด้อยค่าตัวเอง เพราะเป็นต้นเหตุให้คู่รักต้องร้างรา แทนที่จะสำนึกกลับรีบไปหาบุรุษทันที แต่เพราะไม่ใช่คนธรรมดาก็ยิ่งด้อยราคา ให้ตัวเองต่ำลงไปอีก ด้วยคิดถึงความปรารถนาส่วนตัวมากกว่าคิดถึงราษฎร พระองค์จะให้กระหม่อมทำอย่างไรต่อไปพะยะค่ะ ป่านนี้ท่านอ๋องคนส่งคนออกไปตามหาตัวบุตรสาวกลับมา เขาคาดเดาสิ่งที่จะเกิดขึ้น ในดวงตาปรากฏความหยามเหยียดต่อครอบครัวนี้ ขัดขวางเขา ข้าเป็นคนดี อยากช่วยส่งเสริมคนรักให้ได้พบกัน พะยะค่ะ ผู้ติดตามรับคำ เขาเข้าใจเจตนาของนายเหนือหัวของตนดี แต่อีกประการหนึ่งคือ ท่านอ๋องจะบอกเจ้าสีสวนหรือไม่พะยะค่ะ ต้องบอกอยู่แล้ว หมากตานี้ข้าจะให้นางเป็นคนเดิน หวงห่าวหรานรอจนถึงตอนเย็น เจ้าสีสวนและสีเย่กลับจากการดูแลกิจการที่ขายดีของพวกเขา ไม่เพียงจีฮาวาเท่านั้น แม้แต่จือเถิงหลัวก็ได้รับความนิยมมากเช่นเดียวกัน ทุกอย่างเป็นไปตามที่ควรจะเป็น จนกระทั่งตอนที่นางกลับมา คนที่ทุกวันเอาแต่อยู่ในโรงเตี๊ยมกลับรอพบ นายท่านมีอะไรหรือเจ้าคะ นางเอ่ยทัก เมื่อเขาขอให้นางไปพบที่ห้องส่วนตัว คราวนี้สี่เย่ไม่ปล่อยให้พวกเขาอยู่กันตามลำพัง แม้จะเห็นท่าทางไม่ค่อยพอใจของฝ่ายนั้นก็ตาม แต่เขาก็เลือกจะไม่ใส่ใจ แล้วตามเข้าไปด้านใน เมื่อนั่งลงแล้ว หวงฮาวหรานก็ไม่ได้สนใจชายหนุ่มอีกคนที่นั่งอยู่ในห้อง คนเดียวที่เขามองก็คือเจ้าสีซวน ที่สนใจแค่ว่าในท่านหวงมีบางอย่างจะพูด ส่วนเขาจะมองแต่นางหรือไม่ มิใช่เรื่องที่นางสนใจ หรือต่อให้รู้ ก็เกรงว่าเจ้าสีซวนจะไม่เข้าใจอยู่ดี เจ้ารู้ข่าวท่านหญิงเลี่ยงหลงหรือไม่ คำเอ่ยของเขาทำให้นางประหลาดใจ ก่อนหน้านี้นางคุยเรื่องท่านหญิงกับเขาก็จริง เพียงแต่ว่าเขาไม่ได้แสดงท่าทีสนใจ คิดไม่ถึงว่าวันนี้เขาจะเรียกนางมาพบ เพราะเรื่องของอีกฝ่าย เกิดอะไรขึ้นเจ้าคะ เรื่องข่าวลือหรือ ไม่ใช่ข่าวลือ เขาเอ่ย มองดวงตากลมโตที่สนใจใคร่รู้ เมื่อคืนท่านหญิงเลี่ยงหลงเก็บเสื้อผ้า ตามคุณชายติงไปต่างเมืองแล้ว เขาสรุปง่ายๆ คนฟังทั้งสองแสดงอาการประหลาดใจ ท่านหญิงเลี่ยงหลงที่สง่างาม เลือกจะเดินทางไปหาบุรุษถึงต่างเมือง เกรงว่าไม่ใช่การเดินทางธรรมดา ท่านอ๋องทราบหรือไม่เจ้าคะ ถ้าทราบจะเรียกว่าหนีหรือ เขายิ้มหยัน น่าจะเพิ่งรู้เมื่อเช้า เพราะมีหมอเข้าไปในตำหนัก พระชายาคง เขาไม่ใช่คนช่างนินทา เพียงแต่เอ่ยถึงการคาดเดาเท่านั้น แล้วท่านรู้ได้อย่างไร สี่เย่เอ่ยขัด เรื่องนี้อย่างไรท่านอ๋องก็ต้องปิดเป็นความลับ แต่นี่ในท่านห่วงรู้ ราวกับว่าถ้าไม่มีคนข้างในบอก ก็เป็นเพราะจับตาดูทุกความเคลื่อนไหวอยู่ก่อนแล้ว ข้อสงสัยของเขาเข้าที่ แม้แต่เจ้าสีสวนที่เดิมทีสนใจเรื่องท่านหญิงเลี่ยงหลง จนลืมคิดเรื่องนี้ นางจ้องมองชายหนุ่มเบื้องหน้า ก่อนหน้านี้นางเองก็สงสัยว่าเขาเป็นใครมาจากไหน และต้องการทำอะไรที่เมืองหลวงกันแน่ ทุกวันเอาแต่เก็บตัวอยู่ในโรงเตี๊ยม แต่คนที่แทบไม่ได้ก้าวเท้าออกไปไหนเลย กลับรู้เรื่องที่เป็นความลับก่อนคนอื่น หวงฮาวหรานไม่ได้ตระหนกแต่ประการใด เขาเตรียมเรื่องราวที่จะอธิบายไว้นานแล้ว ดวงตาสงบนิ่งจ้องมอง แคว้นต้าหวงกับแคว้นหนิง มีสัญญาสงบศึกกัน10 ปี ตอนนี้ผ่านไปแล้ว7 ปี เหลือเพียง3 ปีสุดท้าย ถ้าสัญญาสงบศึกจบลง แคว้นหนิงอาจเผชิญหน้ากับสงคราม ชายหนุ่มเกริ่นขึ้นด้วยเรื่องที่เหมือนไม่เกี่ยวข้องกัน ที่แคว้นหนิงตื่นตระหนก เป็นเพราะตอนนี้แคว้นต้าหวงกำจัดภัยร้ายจากกบฏที่หลงเหลืออยู่ทั้งหมดได้แล้ว ภายในสงบสุข แคว้นต้าหวงอาจถึงเวลาแสวงหาอำนาจภายนอก สิ่งที่แคว้นหนิงกลัวมากที่สุด คือชินอ๋องของต้าหวง พวกเขาต้องการกำจัดความกังวลนี้ให้สิ้นไป ด้วยการสานสัมพันธ์ระหว่างแคว้น แม้ว่าจะไม่เชี่ยวชาญเรื่องการเมือง แต่สี่เย่และเจ้าสีสวนก็พอจะคาดเดาวิธีการที่จะสานสัมพันธ์ได้ดีที่สุด ยามนำมาเชื่อมโยงกับท่านหญิงเลี่ยงหลงก็ยิ่งเข้าใจมากขึ้น พวกเขาจะส่งหนิงเลี่ยงหลงให้อภิเษกสมรสกับชินอ๋องหรือเจ้าคะ หญิงสาวเอ่ยสิ่งที่นางคาดเดา อันที่จริงไม่ใช่ สิ่งที่ถูกระบุเอาไว้คือเชื้อพระวงศ์หญิง ด้วยฐานะของชินอ๋อง หากต้องการหาสตรีที่เหมาะสม ก็ควรเป็นระดับองค์หญิงเท่านั้น ไม่ใช่แค่เชื้อพระวงศ์ชั้นรอง แต่แคว้นหนิงไม่มีองค์หญิงที่เหมาะสม หนิงเลี่ยงหลงคือตัวเลือกที่เหมาะสมที่สุด พวกเขาจึงระบุมาอย่างคลุมเครือ ถ้าทางต้าหวงตกลง ก็แค่แต่งตั้งหนิงเลี่ยงหลงขึ้นเป็นองค์หญิง แล้วท่านอยู่ส่วนไหนของเรื่องนี้ นี่คือครั้งแรกที่นางเข้าใกล้ตัวตนปริศนาของชายตรงหน้ามากที่สุด หวงห่าวหรานมองสตรีตรงหน้า สายตาลึกล้ำพยายามค้นหาบางอย่าง ต้าหวงไม่ได้ตอบรับหรือปฏิเสธ ฮ่องเต้มีรับสั่งให้ชินอ๋องลองมาดูตัวท่านหญิงเลี่ยงหลงก่อน หรือบางทีอาจพบสตรีที่เหมาะสมกว่า ข้ามาที่นี่เพื่อดูสถานการณ์เรื่องท่านหญิงเลี่ยงหลงให้ชินอ๋อง คำอธิบายนี้ตอบข้อสงสัยได้ว่าทำไมเขาไม่เคยทำอะไรเลย นอกจากอยู่ที่โรงเตี๊ยม เหมือนรอบางอย่าง ที่แท้ในท่านหวงเป็นคนของชินอ๋องแห่งต้าหวง ก่อนหน้านี้เพราะเขามอบอำนาจการค้าขายให้นาง อีกทั้งยังจ้างนางให้คอยจับตาดูพวกกบฏอีก ก็เพราะเขาทำงานให้เหยียนหลัวอ๋องผู้นั้น ครั้งนี้ที่เขาเคยบอกว่ามาตามหาคน ก็คงเป็นท่านหญิงเลี่ยงหลงคนนี้ เขาจับตาดูทุกการกระทำของหนิงเลี่ยงหลงมาโดยตลอด ถ้าเทียบกับทุกเรื่องที่เขารับรู้มาโดยตลอด เกรงว่าแคว้นหนิงคงส่งหนิงเลี่ยงหลงไปต้าหวงไม่ได้อีกแล้ว แล้วคำตอบที่ท่านจะมอบให้ชินอ๋องล่ะเจ้าคะ ชายหนุ่มยิ้ม เดิมทีชินอ๋องไม่ได้สนพระทัยนางอยู่แล้ว ตอนนี้ยิ่งรู้ว่านางไม่มีค่าให้สนใจเช่นกัน ไม่รู้ว่าเป็นโชคดีหรือโชคร้ายของนางกันแน่ ย่อมเป็นโชคดี เพราะนางจะได้สมหวังในความรักที่แย่งชิงมา เขาเอ่ยประชดประชัน แล้วเจ้าจะทำอย่างไรต่อไป ถ้าเรื่องนี้หลุดออกไป เกรงว่าชื่อเสียงนางคงไม่เหลืออีก เจ้าสีสวนอดหัวเราะไม่ได้ ไม่หรอกเจ้าค่ะ บนโลกนี้มีสิ่งที่เรียกว่ารัศมีของนางเอกอยู่ อะไรคือรัศมีของนางเอก แม้แต่สี่เย่ที่เงียบมาตลอดก็อดถามขึ้นไม่ได้ รัศมีของนางเอกเป็นพรวิเศษที่ทำให้สตรีคนหนึ่งไม่ว่าทำอะไรก็มักประสบความสำเร็จ แม้ตกยากผิดพลาดแค่ไหนก็กลับร้ายกลายเป็นดีได้ ต่อให้ความรักของสตรีคนนั้นได้มาจากการแย่งชิงหรือทำร้ายคนอื่นมากมายแค่ไหน พรวิเศษจะทำให้กลายเป็นแค่การกระทำของรักแท้ นางเย้ยหยันไม่ใช่เพียงเรื่องของมารดา แต่คือเรื่องราวที่นางประจักษ์มาตลอดชีวิตก่อนหน้านี้ แล้วตกลงว่าเจ้าจะทำอย่างไรต่อไป หวงห่าวหรานขมวดคิ้ว มีบางอย่างที่เขาติดใจ แต่ไม่ได้เอ่ยออกไป ดวงตาเรียวแต่ตาดำกลมโตเหลือบขึ้นมองเขา รอยยิ้มที่เหมือนดอกไม้บานแสนเยือกเย็น ไม่ทำอะไรทั้งนั้น ข้าอยากรู้ว่าเรื่องราวจะดำเนินไปอย่างไร รอให้ตำหนักอ๋องดิ้นรนปิดข่าว หลังจากนี้ยังมีโอกาสอีกมาก ขอเพียงนางไปพบติงเกาเล่อได้ดั่งใจหวัง เรื่องนั้นไม่ต้องห่วง ชินอ๋องของเราสนับสนุนให้คนรักกันได้พบกันอยู่แล้ว รอยยิ้มร้ายปรากฏขึ้น ดูเหมือนเขากับนางจะคิดเรื่องนี้ตรงกัน แล้วเรื่องนี้จะกระทบความสัมพันธ์ระหว่างแคว้นหรือไม่เจ้าคะ สายตาของหวงห่าวหรานอ่อนโยนต่อคำถามนั้น ในใจนางยังมีความเป็นห่วงเรื่องนี้มากกว่าคนที่มีหน้าที่รับผิดชอบเสียอีก ไม่รู้ว่าหนิงเลี่ยงหลงเคยคิดแบบนี้หรือไม่ เพื่อคำว่ารัก ทอดทิ้งทุกสิ่ง ไม่สนใจดินฟ้า ไม่ใยดีผู้คนใต้หล้า รักนี้ควรค่าแก่การชื่นชมจริงหรือ หนิงเลี่ยงหลงไม่ได้มีความสำคัญมากขนาดนั้น นางจะอยู่หรือตาย สำหรับชินอ๋องก็แค่ลมพัดใบไม้ไหว เพื่อไม่ให้ข่าวนี้รู้ออกไปถึงภายนอก โดยเฉพาะอย่างยิ่งห้ามมิให้หลุดไปถึงฮ่องเต้ จิ้นอ๋องเก็บซ่อนมิดชิด บอกแก่คนนอกว่าหนิงเลี่ยงหลงป่วยไข้ หลังจากหายแล้วจะไปถือศีลที่วัดเก็บตัวเงียบสงบ ระหว่างนั้นก็ส่งคนออกไปตามหาได้ไม่มากนัก แต่ไม่รู้ว่าเพราะอะไร คนของเขามักพบอุปสรรคเสมอ แม้กระทั่งการจะเดินทางไปยังเมืองที่ประสบภัยพิบัติก็ยังยากลำบากยิ่ง ราวกับมีมือที่มองไม่เห็นคอยปิดกั้นพวกเขาอยู่ ด้วยการอำนวยความสะดวกของหวงห่าวหราน หนิงเลี่ยงหลงเดินทางมาถึงเมืองที่เกิดภัยพิบัติอย่างปลอดภัย ที่นี่เกิดปัญหาดินถล่มจากฝนตกหนักทับบ้านเรือนไปหลายหลัง เดือดร้อนหลายหมู่บ้าน นอกจากนี้ฝนที่ตกหนักมาโดยตลอดยังทำให้น้ำท่วมขัง พี่ชายของติงเกาเลอร์เป็นขุนนาง ซึ่งได้รับหน้าที่ให้มาตรวจสอบและช่วยเหลือชาวบ้าน เขาพาติงเกาเลอร์ติดตามมาด้วย คราวนี้พบกับความยากลำบากใจในการกินอยู่ไม่น้อย อีกทั้งยังหวังสร้างผลงานลบล้างชื่อเสียงที่เสียหาย หนิงเลี่ยงหลงเดินทางมากับสาวใช้เพียง2คน ตลอดเส้นทางสวมชุดเป็นบุรุษ แต่ท่าทางสำอางราวกับสตรีไม่เคยออกนอกเรือนตนมาก่อน ความทุกข์ยากที่เห็นอยู่เบื้องหน้าเป็นเรื่องแปลกใหม่สำหรับนางเช่นกัน นางอาศัยสอบถามชาวบ้านรายทาง จนรู้ว่าที่อยู่ของผู้มาช่วยเหลืออยู่ไม่ห่างออกไปนัก พวกเขาตั้งค่ายในที่ราบไม่ได้พักอยู่ในเมือง เพื่อความสะดวกในการแจกจ่ายอาหาร และให้ความช่วยเหลือคนในพื้นที่ห่างไกล
ฟังต่อทันทีไม่มีสะดุด สมัครสมาชิกพรีเมียม ดูก่อนใครทุกวัน สมัครไม่เป็น ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ